สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พี่แพรนะครับ พี่สาวนะครับ จะมาทำอาหารนะครับ มาทำห่อหมกหัวปลีนั่นเองนะครับ แม่ก็หยอดเข้าไปนะครับ หยอดวัตถุดิบเข้าไป เอาหยอดหยอดเข้าไป พี่แพรก็ตำไปเรื่อยๆ ตำตำตำเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการผสมนะครับ ผสมเข้าไป พี่แพรก็ตักออกมาครับ ที่เราตำกันไปเมื่อกี้นะ พี่แพรก็ตักออกมานะครับ แล้วก็ใส่น้ำกะทินะครับ ใส่ลงไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ใส่ใส่ลงไป แล้วพี่แพรก็หยิบอะไรขึ้นมา อะไรขึ้นมาครับ น้ำปลานั่นเองนะครับนะ โอ้โห ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ เมื่อกี้พักไปแป๊บหนึ่งนะครับ ไปถามคุณแม่ <laughs> แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ อันนี้บรีฟกันไว้ก่อนจะมาพากย์นะครับ ว่าอันเนี้ยน้ำมันหอยนะ แต่น้ำปลาผมยังจำไม่ได้นะ หยุดพูดก่อน มากลับเข้าเรื่องนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ให้มันหวานนะครับ เอาหมุนหมุนหมุน ปิดปิด โอเค แล้วก็ตอกไข่ครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับนะ แล้วก็ขยำให้มันคลุกเคล้ากันนะครับนะ ก็จะหน้าตาดูน่ากินหน่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นการใส่หัวปลีลงไปแล้วนะครับนะ แล้วก็อันนี้ใส่ใบแมงลักลงไปนะครับ โอ้โห ใครหิวเนี่ยอย่าว่าผมนะ มันคือรายการทำอาหารครับ ถ้าอยากกินก็ไปกินนะครับ ส่วนที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่การทอดใบตองแต่อย่างใดนะครับ เป็นการอังใบตองนะครับ ไม่ให้ใบตองมันแตกนะครับ เพื่อเราจะได้เอาไปห่อนะครับ เอาไปห่อที่เราทำกันนะครับ นี่พี่แพรก็ตักลงไปเลยครับ แล้วก็จัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าตักมากไปเดี๋ยวมันจะล้นออกมานะครับ มันจะห่อไม่ได้ ดูซิพี่แพรเขาจะห่อเป็นไหมครับ เหมือนจะห่อเป็นนะครับเนี่ย ห่อได้ไหมครับ ห่อได้ไหม ห่อได้ไหม และแล้วก็ห่อได้นะครับ เหมือนจะห่อเป็นจริงๆด้วยนะครับ กัดเลยนะครับ กัดกัด เอ้ย ใช้ไม้กัดนะพี่ ไม่ใช่ใช้ปากนะ กลัดครับ ไม่ใช่กัด โอ้โห มุกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ ถ้ามันไม่ฮา <laughs> กลัดเข้าไปนะครับ เหมือนพี่แพรเขาจะทำเป็นทุกอย่างเลยนะเนี่ย ก็ทำหลายอย่างมาก โอ้โห ห่อได้หลายอันเลยนะครับเนี่ย แล้วก็เอาไปใส่นะครับผมนะ เอาใส่ลงไปในซึ้งนะครับ อ้าว เปิดมาสุกซะแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย ไวอย่างกับตัดต่อ ใส่ลงไปเมื่อกี้ สุกซะแล้ว อะไรวะเนี่ย แล้วก็ตักใส่จานมาแล้วครับ จัดด้วยหัวปลีนะครับ นี่ครับ คุณแม่เขามาบอกนะครับว่ามันอร่อยมากนะครับ ฝีมือลูกสาวทำนะครับ คุยข้าวเหนียวมาแล้วก็เอามากินแล้วครับ น่าจะอร่อยนะครับเนี่ย ใครอยากทำก็ไปทำด้วยนะครับ